โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูการตั้งค่า LDPlayer เล่นยังไงให้ได้ลื่นๆ แล้วก็ไม่กระตุกไม่หน่วงนะ แล้วก็ไม่กินทรัพยากรมากจนเกินไป เกินไป โอ้โห เสียงหาย อ่ะโอเค เมื่อเราเข้า แอล ดี มาแล้วใช่ไหมอ่ะ บางทีเราก็กดเข้าเกมเลยแหละ เราก็ไม่ได้สนใจการตั้งค่าเลยหรอก อ่ะ แต่ผมจะมาให้ดูครับผม อ่ะ เรามาที่สาม สามขีดตรงนี้นะ แล้วก็การตั้งค่าซอฟต์แวร์ โอเค หัวข้อแรกเลยครับผมก็คือการตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้ ความละเอียดตรงเนี้ย อ่า ด้านบนเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันก็ได้ครับ เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากปรับแต่งเอง สามร้อย ดี พี ไอ ก็ได้ ส่วนคอแนะนำ โอเค อันนี้ อ่า ผมก็ลองมาแล้วแหละ ทั้ง แปด คอ หก คอ สี่ คอ อ่ะ ประมาณเนี้ย ซึ่งผมแนะนำที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะเยอะขนาดไหน ผมเชื่อว่าทุกคนแม่งดู YouTube คุยกับเพื่อนบน Discord หรือว่าใช้อย่างอื่นไปด้วยอยู่แล้ว ผมแนะนำให้เป็น สอง คอขึ้นไปครับผม สองถึงสี่ คอนะ เออ แนะนำให้เป็น สี่ คอเลยครับ ดีที่สุด สี่ คอนี้เขาจะแนะนำอยู่แล้ว ส่วน แรม แรม ตรงนี้ผมจะมาแนะนำให้อยู่ที่ แปด จิก สำหรับคนที่มี สิบหก จิกนะ หรือใครที่แบบใส่ไม่ครบ สิบหก ใส่ สิบสอง หรืออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำให้ใส่ หก จิก นะครับผม ประมาณนี้ ตรงด้านล่างนี้ไม่มีอะไรครับผม แล้วก็มาตั้งค่าโมเดลตรงนี้ครับ รุ่นโทรศัพท์ รุ่นทั่วไป กดตรงนี้ กดรุ่นทั่วไป ตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาล่างสุดเป็น ASUS อาร์ โอ จี Phone กดติ๊กไปเลยฮะ แล้วก็ตรงรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ตรงนี้ให้เลือกเป็น อาร์ โอ จี Phone สอง แค่นี้ฮะ แล้วก็ตั้งค่าเกมตรงนี้เปิดใช้งานโหมด frame rate สูงด้วยนะ แล้วก็ตรง frame rate นี้ อ่า แนะนำให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วกัน ไม่แนะนำ สองร้อยสี่สิบ มันจะกินทรัพยากรเยอะไป เหมือนที่ผมบอกว่า ทุกคนก็ดู YouTube ฟังเพลง ดูหนัง หรือเข้า Discord คุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว มันจะกินทรัพยากรเราเยอะเกินไปครับ แนะนำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็พอ แต่แนะนำจริงๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะ แล้วก็เปิดใช้งาน แค่นี้ครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็น เล่นแล้วกระตุกบ้างหรือผิดปกติเนาะ ก็ให้เคลียร์ cache เคลียร์อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ลองลบลงใหม่ดูนะ อ่ะ อันนี้พอเราเสร็จใช่ไหม แล้วก็บันทึกการตั้งค่า แล้วก็ restart ไปเลยครับ อ่ะ เนี่ยผมให้ดู นี่ผมปรับลงมาเป็น สี่ คอนะ แปด คอ สิบหก เทรด แรม ยี่สิบสี่ ผมใช้ หก เต็มเลย ประมาณนี้จะได้ไม่หนักเกิน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปดู เข้าเกมตรงนี้ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะ แต่ผมมาเป็นเพราะว่าเข้าเกมตรงนี้มันเข้าช้าผิดปกติมากเลยเว้ยทุกคน ซึ่งผมก็ลองทำทุกวิธีแล้ว แต่ก็ยังหาทางไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะสคิปไปตอนที่เข้าเกมแล้วละกันนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมมาได้แล้วนะผม พอเข้าเกมมาได้ปุ๊บเราก็กดเข้าปกติเลยครับ อ่ะนี่ครับผม เข้าดูในเกมก็จะเป็นประมาณนี้ เออ มันก็ได้ประมาณนึงแหละ มันก็นะ ก็โอเคอ่ะ ก็ตรงๆก็โอเคเลย ไหม เอฟฟงเอฟเฟกอะไรพวกนี้ ว่ากันไป ก็มาดูการตั้งค่าในเกมครับผม อันนี้แนะนำนะ การแนะนำจริงๆก็จะเป็น ปรับเป็นสูงก็พอครับผม สูงทั้งหมดนะ อันนี้ปิดไปเลยก็ได้ หรือ มันจะ อ่า มีสองอัน ด้านล่างก็คือลบรอยหยักกับเค้าโครงตัวละครนี้ให้มาเปิดก็ได้นะ โอเค แนะนำเป็นสูงนะ อัตรา frame rate ก็หกสิบไปเลยครับผม ความละเอียดก็ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ได้เหมือนกัน นะ ก็จะลื่นกว่าเดิมหน่อย นะ ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่า ผมใช้วิธีนี้ผมรู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้วแล้วกัน เนาะในการเล่นลื่นๆ เล่นไม่กระตุก นะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังสาระดีๆจากช่องผมนะผมการตั้งค่า LDPlayer เล่น Black Clover M ยังไงให้ลื่น สำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ See you again next day ครับ